พอได้ตามที่เราต้องการนั้นเราก็จะเอาดอกจอนั้น เดี๋ยวข้ามสายโทรศัพท์เลยเหยียบสายโทรศัพท์เหยียบสายโทรศัพท์
โอเคเอาวันนี้เราพามาชมกัน ต้นนี้ต้องรวมพลังหน่อยต้นนี้ ถ้าไม่รวมพลังนี้น่าจะยกไม่รอดอยู่แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวพามาชมกันการถอนเสาจากนี้ไปนี่ระยะห่างประมาณ6 เมตรอยู่จัดไป ไปพี่อ้นไหวไหมไหวไหม เดี๋ยวเอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ให้น้ำซุนลงไปก่อนใช่ไหม เอานึกว่าจับแล้วยังไม่ได้จับที ต้นนี้ลูกอยู่ประมาณ2 เมตร ประมาณ2 เมตร 7ประมาณ2 เมตร 8ประมาณนั่นแหละ เพราะว่าตัวเลขอยู่ประมาณนี้น่าจะประมาณ2 เมตร 8จริงๆนั้นตามหลักเขาจะอยู่แค่ประมาณ2 เมตรแต่ทีเนี้ยเขาขยายถนนเขาเอาดินมาถมแล้วก็เขาบกพอเวลาเขาบกนั้นมันจะแน่น แต่ทีเนี้ยข้างล่างมันเป็นดินทรายจริงเลยแต่ข้างบนเนี่ยมันเอาลูกรังมาถมมันก็เลยคันเดียวอ่ะยกไม่รอดเราต้องอาศัย2 คัน หลังจากนี้เราจะยกจากนี้ไปใส่ในหลุมอยู่ข้างหน้าด้วยในหลุมที่เราจะปัก แต่ทีเนี้ยผมจะช่วยเขาก่อน ถอนขึ้นไปเสร็จปุ๊บผมจะปล่อยหลังจากนั้นผมจะเอาดอกเจาะของผมคันนี้ เอาดอกเจาะเนี้ย คือไปเจาะหลุมข้างเพราะว่ามันเป็นดินมันพังไง พอเราเจาะข้างคันนี้จับประคองไว้เฉยๆเวลาเราเจาะเขาจะเลี้ยวเป็นลงไปพังๆเสาก็จะลงไปตามที่เราต้องการ พอได้ตามที่เราต้องการนั้นเราก็จะเอาดอกเจาะนั้นคือถอยกลับโดยที่ว่าคือเราจะไม่เอาทรายขึ้นมา โอเคเดี๋ยวเราพามาชมกันตอนนี้เขากำลัง เอาน้ำเทอยู่ เอาแนวเลย โอเคไปแล้วนะ ไปเลยไปเลยไปเลย ไหวไหมเราก็นี่ไหวไหม เอาพาไปเลยพาไปเลยพาไปเลย เบลเราตับหน่อยเบลเราตับหน่อย เบลข้ามสายโทรศัพท์เลยเหยียบสายโทรศัพท์เหยียบสายโทรศัพท์ เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้ ดูสายแรงสูงด้วยดูสายแรงสูงด้วย ระวังหัวระวังหัว เอาไปเลยไปเลยลงเลยลงเลย ไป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  นั่นแหละไปนิดนึง ไหวไหมไหวไหม อ่ะ เอาก่อนเดี๋ยว ลง เบิ้ลพาไปที่หลุมก่อนเลย ไปเลยข้ามได้ข้ามไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วข้ามแล้วข้ามแล้วไม่ธรรมดาเว้ยข้ามแล้วข้ามแล้ว สายแรงสูงตึงไปไหมสายแรงสูง ได้โยได้โยไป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  ไปเลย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  ได้โยได้โยได้โย
มาตัดมุมเนี่ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 เอาลง เอามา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  เอาลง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  ไปจี้ไว้ฝั่งลูกกันนะ ไปดูกันเลยไปดูกันเลย ระวังท่อระวังท่อพาไปดู เอาลงเลย มิเตอร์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 ระวังมิเตอร์ด้วย หน้าเสาหน้าเสาหน้าเสา เอา โอเคเปียวเปียวเปียวจับโทรศัพท์ดิ อ๋อยกลงยกยกลงยก ยกมายกมายกมายกลงยกลง ยกจับโทรศัพท์ใครดิ